รับงานไม่ขาดสายนะคะ วันเดียวนี่วิ่งถึง สองถึงสาม งานเลยค่ะ แน่นจนไม่มีเวลาได้นอนแล้วนะคะ น้องๆวง Yes Indeed บอกมาแบบนั้นค่ะ โดยวงนี้ดังจากการไปร้องเพลงเปิดหมวกกลางสยามสแควร์ โดยมีศิลปินชื่อดังมากมายเนี่ยเข้ามาร่วมแจมด้วย ร่วมสร้างสีสันกันไปค่ะ สำหรับวงนี้เป็นการรวมตัวของศิลปินวัยทีน ห้า คนค่ะคุณผู้ชม มีน้องพอสนารากรเป็นนักร้องนำและมือกีตาร์ น้องแพนเค้กค่ะอิสรีนักร้องนำหญิงของวงนะคะน้องมังกรรัชชานนท์เป็นมือกลองค่ะ ส่วนน้องตีนมือคีย์บอร์ด และน้องทะเลยศกรมือกีตาร์โซโล่ ซึ่งทุกคนคนละสถาบันนะคะ และก็ไม่ได้มีใครเรียนด้านดนตรีแบบล้วนๆ แต่ว่าเป็นการรวมตัวกันค่ะ เพราะว่าเฉพาะตอนที่เจอกันแล้วออกไปร้องเพลงเปิดหมวกค่ะ จนรวมทีมกันเป็นวงนี้เมื่อ เจ็ด เดือนก่อนนะคะ ตอนนี้ค่ะงานแน่นชื่อเสียงก็มากขึ้นด้วย นอกจากงานร้องงานรีวิวใน ไอ จี ก็เข้ามาค่ะ ทำให้น้องๆ ห้า คนก็กลัวค่ะ เรื่องลิขสิทธิ์เพลงที่นำมาร้องตอนเปิดหมวก ในช่วงที่ยังไม่ได้ดัง แล้วก็เป็นกระแสเหมือนในตอนนี้ เกรงว่าค่ายต่างๆเนี่ยจะมาเรียกเก็บย้อนหลังด้วย จึงมีแผนสำรองนะคะสำหรับอนาคต นั่นคือการสร้างผลงานขึ้นมาเองค่ะ
กลัวบ้างครับผม
โหกลัวมากแอบเป็นห่วงมากโอ้โหถ้าลิขสิทธิ์มานี่ค่าลิขสิทธิ์บานขาดทุนย่อยยับแน่นอนครับเล่นกัน
แล้วก็จะไปเล่นใน TikTok ว่าร้องเพลงไหนไปบ้างอะพี่ว่า
เล่นกันทุกค่ายเลยค่ะเรียบร้อยโดนเก็บคิวจนแน่นอน
อย่างนี้ต้องไปต้องแต่งเพลงตัวเองหรือยัง
ก็มีครับตอนนี้จริงๆมีเพลงแต่งกันทุกคนครับแต่ว่าเรายังเขินๆอยู่ไม่กล้าเอาเพลงตัวเองออกมาเล่นเท่าไหร่
จริงๆตอนนี้ก็มี
ดังแล้วก็มีหลายค่ายติดต่อเข้ามาค่ะ เรียกเซ็นสัญญาเข้าสังกัด ซึ่งตอนนี้น้องๆเผยว่าเลือกไม่ถูกนะคะ เพราะว่าบางค่ายก็เป็นค่ายดังมีเพลงฮิตมากมายในตอนนี้ด้วย แต่ทั้ง ห้า คนมีวิธีเลือกค่ะว่าอยากจะอยู่สังกัดไหนด้วยเหตุผลหลายประการ เพราะว่าไปแล้วอยากเป็นตัวของตัวเองค่ะ และข้อสำคัญนะคะ หากไปแล้วเนี่ยทางค่ายต้องต้อนรับพวกเขาครบทั้ง ห้า คนด้วยค่ะ
เลือกจากความที่เข้ากัน
ใช่ครับที่เขาเข้าใจเราแล้วก็เราเข้าใจเขาครับ
อืมอืม
เราแบบอยากได้ค่ายที่เข้ากับพวกเราได้มากที่สุดดีกว่า
ครับผม ใช่
กลัวไหมคะวันหนึ่งแบบว่าถ้าไปอยู่ในค่ายเรามันจะมีการกำจำกัดว่าอยากได้แค่สี่คนห้าคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะขึ้น
คือ
เออ
มา
เราเราตกลงกันแล้วว่าถ้าเกิดถ้าจะไปอยู่ในค่ายไหนก็คือถ้าเกิดเขาไม่ถ้าเขาถ้าเขาไม่เอาห้าก็คือเราไม่เอาครับผม
เราต้องไปด้วยกัน เราต้องไปด้วยกัน
ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าน้องๆวัยมัธยมกับวง Yes Indeed ได้ปลุกกระแสให้เด็กรุ่นใหม่ก็อยากเป็นศิลปินค่ะ ทั้ง ห้า ก็ฝากถึงเพื่อนๆนะคะ ที่มีของมีฝีมือเนี่ยอย่าเก็บไว้ เอาออกมาใช้กันได้เลยอย่ากลัว เพราะหากไม่เริ่มต้นทำมันก็ไม่มีวันเกิดขึ้นจริงค่ะ และได้ฝากถึงหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเปิดพื้นที่แสดงความสามารถของเด็กไทย ก็อยากให้มีมากกว่านี้นะคะ จะได้เปิดโอกาสให้เด็กรุ่นใหม่ได้แสดงศักยภาพที่มีอยู่ ขับเคลื่อนสังคมอย่างสร้างสรรค์ค่ะ
เกินกับใคร